สวัสดีนะครับ ในวิดีโอฉบับนี้เราก็มาดูตัวอย่างการใช้งานของ Pi Theorem กันต่อนะครับ โดยที่ผมก็จะให้ดูว่าเวลาที่ Pi Theorem นะครับ Pi Theorem หยิบมาใช้งาน ในตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการที่ปล่อยให้วัตถุตกภายใต้แรงโน้มถ่วงโลกนะครับว่าการเคลื่อนที่มันจะเป็นอย่างไร ผมกำหนดให้นะครับคือ คือตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือว่าเรามีวัตถุชิ้นหนึ่งเราก็จะปล่อยให้ตกลงมานะครับยังพื้นโลก โดยที่ระยะทางจากตำแหน่งเริ่มต้น ไปจนถึงที่เคลื่อนที่ลงมาได้นะครับ ไปจนถึงที่เคลื่อนที่ลงมาได้นี่เราเรียกว่า S นะครับ แต่ถ้านับตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงพื้นดิน เราเรียกว่า เอส ศูนย์ นะครับ ความเร็วเริ่มต้นเราเรียกว่า วี ศูนย์ ตกภายใต้แรงโน้มถ่วงโลกที่เรียกว่า G เวลาที่เกี่ยวข้องเรียกว่า T นะครับ ผมมีความเห็นว่า S ของเรานะครับ ต้องเป็นฟังก์ชันของ S ศูนย์ คือขึ้นอยู่กับว่าตอนปล่อยปล่อยสูงแค่ไหนนะครับ เป็นฟังก์ชันของ วี ศูนย์ คือตอนปล่อยมีความเร็วเริ่มต้นมากหรือน้อยนะครับ เป็นฟังก์ชันของ G คือแรงโน้มถ่วงนะครับ ตรงที่แรงโน้มถ่วงมากก็จะมีทำให้ S มากหรือน้อยนะครับ และเป็นฟังก์ชันของเวลา คือหลังจากปล่อยลงมาแล้วรอนานแค่ไหนนะครับ เวลาเยอะ S ก็น่าจะมาก G เยอะ S ก็น่าจะมาก S ศูนย์ เยอะไม่แน่ใจนะครับ V ศูนย์ เยอะ S น่าจะมากนะครับ แบบนี้เป็นต้น คราวนี้เพื่อที่จะหาความสัมพันธ์นี้นะครับ ถ้าถ้าว่าไปนะครับ variable ที่เกี่ยวข้องก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ก็คือ S S ศูนย์ V ศูนย์ G แล้วก็ T มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับถ้าเราจะทำการทดลองจริงๆ แบบไม่สนใจ dimensionless นะครับ วิธีการทำการทดลองก็คือว่าลำดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปพิจารณาเมื่อก็คือหาว่าหาค่านะครับ โดยที่ให้ S ศูนย์ V ศูนย์ แล้วก็ G เป็นค่าคงที่นะครับ แล้วก็ทดลองเปลี่ยนค่า T ไปเรื่อยๆ แล้วดูว่า S เป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะพบว่ากราฟออกมาในลักษณะที่เป็นพาราโบลาแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะพาราโบลาพาราโบลานะครับเพราะฉะนั้นกราฟก็น่าจะเชิดไปนิดนึงนะครับ แต่อย่าลืมนะแต่ละค่า t ก็จะต้องทดลอง vary หมายถึงเปลี่ยนปรับเปลี่ยน s ปรับเปลี่ยน v ศูนย์อันนี้ต้องเป็น s ศูนย์นะครับ ปรับเปลี่ยน s ศูนย์ ปรับเปลี่ยน v ศูนย์ และปรับเปลี่ยน g ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ และเราก็จะต้องมาทดลองหา s นะครับ เมื่อค่า v ศูนย์ เปลี่ยนไป ความเร็วเริ่มต้นเปลี่ยนไป โดยที่ S ศูนย์นะครับ G แล้วก็ T เป็นค่าคงที่นะครับ เราก็อาจจะได้กราฟออกมาเป็นประมาณ เช่น ออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เป็นกราฟเส้นตรงไล่ไปเรื่อย ต่อไปก็ไปปรับเปลี่ยน T ไปปรับเปลี่ยน S ศูนย์ไปเรื่อยๆ เยอะมากนะครับ ถ้าสมมติว่าทำอย่างละสิบก็ หมื่น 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 ครั้ง โอเค Dimensional Analysis เข้ามาทำอะไร ลำดับแรกนะครับ เมื่อเมื่อใช้ Pi Theorem เราก็ควรจะเขียน Dimensional Matrix กันก่อน Matrix นะครับ Dimensional Matrix Met Dimensional Matrix นะครับ Dimensional ผมเรียก dimension matrix น่าจะดีกว่านะครับ คือมันมีลักษณะคล้ายๆ matrix นะครับ ก็คือผมก็จะแบ่งออกเป็น M L นะครับ และ T ตัวแรกเป็น S ตัวถัดมาเป็น S ศูนย์ ตัวถัดมาเป็น V ศูนย์ ตัวถัดมาเป็น G ตัวถัดมาเป็น T นะครับ dimension ของ S ก็คือเนื่องจากเป็นระยะทางนั้น L เป็น หนึ่ง ที่เหลือเป็น ศูนย์ นะครับ dimension ของ S ศูนย์ S กับ S ศูนย์ เป็นคนละปริมาณกัน อันนึงคือระยะเริ่มต้น อีกอันนึงเป็นระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้หลังจากถูกปล่อยลงมานะครับ เป็นปริมาณคนละตัวกัน แต่ลักษณะ dimension ก็คือเป็น length ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้น S ศูนย์ เองก็จะมี dimension เป็น L เท่ากับ L ยกกำลังหนึ่งที่เหลือเป็นศูนย์ dimension ของ V ศูนย์ ก็คือ L ส่วนด้วย T เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น หนึ่งลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นศูนย์ dimension ของ G นะครับก็คือ L ส่วนด้วย T กำลังลบสองเพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งลบสอง ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ dimension ของ T ก็คือ time นี่แหละครับ แม้ว่าจะเป็น time ประเภทที่เป็นระยะเวลาหลังจากปล่อยวัตถุลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ เมื่อดู dimension matrix นะครับจะจะพบว่าในกรณีนี้ dimension ที่เกี่ยวข้องมีแค่ L กับ T ไม่มี M เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับจาก dimension matrix นะครับเราจะได้ว่า J มีค่าเท่ากับ สอง เมื่อ J มีค่าเท่ากับ สอง นะครับ และ N มีค่าเท่ากับ ห้า เราจะได้ทันทีนะครับว่า K ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบด้วย j ก็คือเท่ากับ ห้า ลบด้วย สอง คือเท่ากับ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นในที่นี้นี่เราจะมีพายทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มีพายหนึ่ง พายสอง และพายสามนะครับ ผมกำหนดว่าอย่างนี้ ผมกำหนดว่านะครับให้ ให้นะครับให้อันแรกนะครับ เนื่องจาก j มันเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือก repeating หรือ scaling variable นะครับขึ้นมา สอง ตัว ในที่นี้ผมเลือก เอส ศูนย์ กับ วี ศูนย์ นะครับ ให้ เอส ศูนย์ กับ วี ศูนย์ นะครับ เป็น scaling variable หรือเรียกว่าเรียกชื่อที่นิยมเรียกดีกว่านะครับ เป็น repeating variable นะครับ เราก็จะได้ทันทีนะครับว่าพายหนึ่งของเราพายหนึ่งของเราก็จะมีค่าเท่ากับ s ศูนย์ v ศูนย์นะครับ แล้วก็หยิบ independent variable มาใช้เอ่อหยิบ dependent variable มาใช้ก็คือ s นะครับ ส่วน pi สองเรานะครับ ก็จะเป็น repeating variable ก็คือ s ศูนย์กับ v ศูนย์แล้วก็หยิบ variable ตัวถัดไปมาใช้ในที่นี้เลือก g ก็แล้วกันนะครับ และ พายตัวสุดท้ายนะครับก็คือ pi สาม พายสามนะครับ ผมก็จะหยิบ s ศูนย์ v ศูนย์แล้วก็ t มาใช้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ตัวนี้เป็นยกกำลัง a ตัวนี้ยกกำลัง b ตัวนี้ยกกำลัง c ตัวนี้ยกกำลัง d ตัวนี้ยกกำลัง e และตัวนี้ยกกำลัง f นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่นักศึกษาที่จะหานะครับ นักศึกษาควรจะหยุดวิดีโอผม แล้วก็พยายามฝึกฝนด้วยการหาเองนะครับ ลองหยุดดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเฉลยเลย ไม่งั้นนักศึกษาจะไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ โอเค หวังว่าหยุดไปแล้วนะครับ นักศึกษาก็จะได้มาว่าพายหนึ่งนักศึกษานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันกับ s ส่วนด้วย s ศูนย์นะครับพายสองนักศึกษานะครับพายสองนักศึกษาก็จะมีค่าเท่ากันกับ g คูณด้วย s ศูนย์คูณด้วยนะครับ คูณด้วย g คูณด้วย s ศูนย์หารด้วย v ศูนย์ยกกำลังสองนะครับ และพายสามนักศึกษานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันกับตัว v ศูนย์คูณด้วย t และหารด้วย s ศูนย์นะครับ นักศึกษาจะได้มาอย่างนี้พายหนึ่งพายสองพายสามเราจะยังไม่จบแค่นี้ครับในวิดีโอนี้ เพราะว่าอันนี้คือธรรมดาที่ทำที่ผ่านมา เรามาดูต่อครับ พอเราได้พายหนึ่งพายสองพายสามเราเอาไปทำอะไรต่อได้ จากเดิมทีที่ผมอธิบายว่ามีทั้งหมด ห้า variable ที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเราจะเลือกเพื่อจะหาว่า s เป็นฟังก์ชันอย่างไรของ s ศูนย์ v ศูนย์ g และ t เราก็เลยต้องทำการทดลอง เราอาจจะต้องเลือก t ไปทั้งหมด สิบ ค่า เลือก v ศูนย์ไปทั้งหมด สิบ ค่า เลือก g ไปทั้งหมด สิบ ค่า เลือก t ไปทั้งหมด สิบ ค่า แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นตอนนี้นะครับ เรามี variable แค่ สาม ตัวคือ pi หนึ่ง pi สอง pi สามนะครับสิ่งที่เราทำต่อได้หลังจากนี้ก็คือทำการทดลองนะครับทำการทดลอง โดยโดยนะครับ เราทำการทดลองด้วยการที่เราจะทำการปรับนะครับ เราจะทำการปรับ เราก็ทำการทดลองแล้วก็หาค่ามาแล้วก็เอามาพลอตกราฟนะครับ ตัวนี้นี่แกนตั้งคือตัวที่เราอยากรู้อยู่แล้วก็คือพายหนึ่งตัวนี้แกนนอนนะครับ ผมขอเลือกเป็นพายสาม แล้วเนื่องจากมันมีพายสองผมก็จะพอตพายสองอยู่ภายในนี้ วิธีการทำก็คือเนื่องจากพายสองเรานี่นี่นะครับมีค่าเท่ากับ วี ศูนย์ ที ส่วนด้วย เอส ศูนย์ ถามว่าเวลาปรับค่าพายสามทำยังไงนะครับถ้าถ้าปรับค่า t ในกราฟนี้นะครับก็ก็ทำไม่ยากก็คือ กำหนดให้ เอส ศูนย์ เป็นค่าคงที่เช่นเป็นสิบเมตรกำหนดให้ วี ศูนย์ เป็นค่าคงที่เช่นเป็นศูนย์แล้วก็ g เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง แล้วก็เริ่มมาทดลองนะครับสมมติว่านี่คือสิบเมตรเราก็ปล่อย ปล่อยปุ๊บผ่านไปหนึ่งเมตรเอ่อผ่านไปหนึ่งวินาทีเราก็วัดระยะเป็นเท่าไหร่ ก็ได้หนึ่งค่าเราก็พอตกราฟลงไป ต่อไปทดลองปล่อยอีกทีนึงด้วย เอส ศูนย์ เท่ากับสิบเมตร วี ศูนย์ เท่ากับศูนย์และ g เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ปล่อยปุ๊บผ่านไปสองวินาที s เท่ากับเท่าไหร่เราก็มาพอตกราฟต่อไปก็ถ้า t เท่ากับสาม t เท่ากับสี่ t เท่ากับห้าเป็นเท่าไหร่จบ ต่อไป ให้ เอส ศูนย์ เท่ากับสิบเมตร t เท่ากับห้าวินาทีก็แล้วกันเอา t เท่ากับสิบวินาทีตัวเลขจะได้จำง่าย เอส ศูนย์ เป็นสิบ t ก็เป็นสิบวินาที g ก็เป็นค่า เก้าจุดแปดหนึ่ง ปรับ วี ศูนย์ ทำยังไงก็จะต้องให้จุดเริ่มต้นมีความเร็วมีความเร็วทำยังไงไม่ยากหรอกครับก็ ไปปล่อยให้มันสูงกว่าสิบ เช่นไปปล่อยที่ยี่สิบ นะครับไปปล่อยที่ยี่สิบแล้วเราก็ลองคำนวณดูว่าถ้าเราต้องการให้ เอส ศูนย์ เท่ากับสิบก็คือตรงนี้แต่เราไปปล่อยเริ่มต้นจริงยี่สิบนะครับตอนที่ลูกบอลตกผ่านตำแหน่งสิบความเร็วเป็นเท่าไหร่ เราก็จะได้ความเร็วค่านั้น ต่อไปเราก็ไปปล่อยที่ห้าคือสิบห้าแหละนะครับความเร็วก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งไปปล่อยที่สามสิบก็ก็คืออยู่สูงกว่าตำแหน่ง เอส ศูนย์ ไปอีกยี่สิบความเร็วเป็นเท่าไหร่เราก็จะสามารถเลือก วี ศูนย์ ไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งดูวุ่นวายมาก อ่ะมาดูแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้กรณีพายสามผมอยากได้พายสามเท่ากับหนึ่งพายสามเท่ากับสองพายสามเท่ากับสามพายสามเท่ากับสี่ผมทำไง ผมสามารถเอา วี ศูนย์ กับ เอส ศูนย์ คงที่ได้แล้วก็เลือก t เป็นค่านู้นค่านี้นะครับเช่นเช่น วี ศูนย์ เป็น หนึ่ง เอส ศูนย์ เป็นสิบ นะครับผมกำหนดให้เช่นนะครับเช่น ผมกำหนดว่า วี ศูนย์ เท่ากับหนึ่งเมตร per sec แล้วก็ เอส ศูนย์ เท่ากับสิบเมตร ถ้าผมอยากได้พายสามเท่ากับหนึ่งผมทำยังไง นะครับพายสามนะครับ ถ้าผมอยากได้พายสามเท่ากับหนึ่ง ผมก็เลือก t เท่ากับสิบวินาทีครับ ต่อไปถ้าผมอยากได้พายสามเท่ากับสองทำไง ผมก็เลือก t เท่ากับยี่สิบวินาทีเพราะเพราะมันจะตัดกันแล้วเหลือสองต่อไปอยากได้พายสามเท่ากับสามทำยังไงผมก็เลือก t เท่ากับสามสิบวินาทีผมก็จะได้ไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ไปเรื่อย นะครับ ต่อไปผมก็ไปปรับพายสองนะครับไปปรับพายสองไปปรับพายสองทำยังไง ปรับพายสองนี่นะครับพายสอง พายสองเรานี่มีค่าเท่ากับ g s ศูนย์ แล้วก็ v ศูนย์กำลังสองนะครับ ผมก็ปรับไปนะครับที่ตัวนี้มีค่าเท่ากับสองผมได้ออกมากราฟหนึ่ง ที่ตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งผมได้ออกมาอีกกราฟหนึ่งที่ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ผมได้ออกมาอีกค่าหนึ่ง ที่ตัวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ผมได้ออกมาอีกค่าหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สองผมได้ออกมาอีกค่าหนึ่งเวลาปรับปรับยังไงเราก็จะต้องมาปรับ G นะครับแต่ปรับ G เนี่ยมันวุ่นวายมากมันมันไม่ควรจะทำเพราะว่าถ้าปรับ G ความเป็นไปได้อย่างหนึ่งคือต้องต้องไปทำการทดลองนอกโลกหรือไม่งั้นก็ต้องหาทางทำให้การตกเป็นอีกแบบหนึ่ง G มันมัน G มันจะปรับยากมากนักศึกษาควรจะปรับ เอส ศูนย์ กับ วี ศูนย์ โดย G เป็นค่าคงที่แล้วพอเวลาปรับ เอส ศูนย์ กับ วี ศูนย์ อ่าพอปรับชุดนี้ เอส ศูนย์ กับ วี ศูนย์ ชุดนี้มันก็จะเปลี่ยนตาม นะครับเสร็จแล้วผมก็วัดหา S นะครับวัดหา S ออกมา แล้วผมก็เอา S ค่าดังกล่าวหารด้วย เอส ศูนย์ ผมก็จะได้พายหนึ่งออกมา ฟังฟังดูแล้วแสดงว่าจริงๆแล้วผมยังทำการทดลองแบบ dimensional variable ผมยังทำการทดลองกับ dimensional variable นะครับเพราะผมเลือกค่า g เลือก เอส ศูนย์ เลือก วี ศูนย์ แล้วก็วัดหา S แต่เวลาพอผมเอากลับมาพลอตในกราฟผมเอาค่าดังกล่าวมาเช่นเอา S ที่วัดได้มาหารด้วย เอส ศูนย์ ผมจะได้พายหนึ่งนะครับผมเอา T ของผมคูณด้วย วี ศูนย์ ที่เลือกใช้หารด้วย เอส ศูนย์ ที่เลือกใช้ผมจะได้พายสามแบบนี้ผมพลอตกราฟนี้ออกมานะครับผมทำการทดลองกับ dimensional variable แล้วผมก็เอา dimensional variable มา มาหาค่า dimensionless variable แล้วก็พลอตกราฟพอพลอตกราฟเสร็จครับปรากฏว่าความสัมพันธ์จากการจากการหาสมการของเส้นเหล่านี้นะครับซึ่งซึ่งมันอยู่ในวิชาชั้นสูงขึ้นไปนะครับ เราอาจจะใช้เทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า least square method นะครับ least square method นะครับ least square method จะเป็นเทคนิคสำหรับการหาว่า S Q U A R E นะ S Q U A R E method จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการที่ว่าเรา มีเส้นกราฟอยู่แล้วเราอยากรู้ว่าสมการที่ผ่านเส้นกราฟนี้คือสมการอะไรนะครับผมพบว่าผมได้สมการมาเป็นพายหนึ่งนะครับเท่ากันกับหนึ่งบวกด้วย พายสาม นะครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง พายสอง คูณด้วยพายสาม ยกกำลังสอง นะครับ ผมทำการทดลองแล้วผมก็มาพลอตกราฟแล้วผมก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่า least square method นะครับ ผมหาสมการของกลุ่มเส้นพวกนี้ออกมาได้ว่าเท่ากับ ว่าเป็นพายหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกพายสามบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองพายสองคูณด้วยพายสามยกกำลังสอง สมการนี้มีประโยชน์อะไรกับผมครับกับชีวิตผม มีมากครับเพราะว่า ถ้าให้ผมค่อยๆทำไปทีละอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าทำปรับตัวแปรทั้งหมดสี่นะครับทำทั้งหมดหมื่นครั้งเป็นต้น ทำออกมาเสร็จผมได้กราฟใครกราฟมันผมยังไม่รู้เลยว่า s จะเป็นฟังก์ชันยังไงนะครับเพราะว่า ผมก็จะได้ออกมาทีละกราฟทีละกราฟนะครับ สุดท้ายไม่รู้จะจับรวมยังไง แต่อันนี้นี่ผมปรับเป็นบางตัวแปรนะครับคือปรับพายสามกับปรับพายสองปรับค่าเฉพาะพายสามกับพายสอง แล้วสุดท้ายผมได้พายหนึ่งออกมาพอดกราฟเสร็จผมได้ออกมาเป็นสมการสมการนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปในชีวิตผม นะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอนี้ยาวมากไปกว่านี้นะครับ ผมจะหยุดวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเข้าใจบ้างยังไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดูวิดีโอตัวถัดไปจะเข้าใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมวิดีโอนี้มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ